โอเคเพื่อนยัง
โอเค
ก็วันนี้ Jin มาซ้อมวิ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้จับคู่กับพี่อะไรพี่สายชนนะครับครับ
พี่ชน
พี่ชนเนาะก็วิ่งแข่งวิ่งกันนะครับจับคู่กันเนาะเมื่อกี้วิ่งทันพี่ชนไหม
ก็ทันอยู่นะ
ทันอยู่นะโอเคก็เป็นการฝึกสปีดใช่ไหม
ครับ
โอเคก็ฝากเพื่อนๆว่าอะไรอย่าลืมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระทืบไลค์ด้วยค่ะ
โอเคก็
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ
โอเคก็มาดูฝากก็จะได้เห็นคลิป Jin เตะบอลตลอดนะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
แล้วก็ส่งโลกค่อยๆส่งครับ